ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ 7 มกราคม 2569 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้ วิ่งรูด 5 กับ 8 ฟัน 5 เจาะ 50 53 59 83 85 และ 89 ตัวเน้น 56 ชุด 3 ตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ 756 และ 780 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ